สำหรับสาเหตุที่ทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้น เชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่ลุงพลเป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็ก มักเป็นคนขี้รำคาญหากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดังใจ ซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดกับเด็กรายอื่นๆ ที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ต้องหา มักถูกดุด่าและเฆี่ยนตีอยู่บ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่นั้น เชื่อว่าในวันเกิดเหตุผู้ต้องหามาพบน้องชมพู่ที่บ้าน และชักชวนออกไปเที่ยวเล่นระหว่างทาง เมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกไปจากบ้าน เก้าร้อย เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า ทำให้ผู้ต้องหาโมโหอาจดุทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวช พบร่องรอยชี้ว่าเด็กร้องไห้ตกใจมาก และเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปาก คาดว่าคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป แล้วจึงนำร่างนั้นไปทิ้งไว้ภายในป่า สอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ที่ป่าห่างออกจากบริเวณบ้านประมาณ เก้าร้อย เมตร คาดว่าภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้ แต่ไม่พบเด็ก เนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่เสียชีวิต สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล เป็นไปได้มากว่าเมื่อน้องชมพู่ฟื้นก็พยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่าและเสียชีวิตในเวลาต่อมา สำหรับหลักฐานชิ้นสำคัญได้แก่ ผลการเก็บพยานหลักฐานภายในรถของลุงพล ที่ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ จนมั่นใจว่าเป็นชิ้นส่วนที่มาจากศพของน้องชมพู่ นอกจากนี้เส้นผมที่ถูกหั่นหรือตัดในบริเวณที่พบศพของน้องชมพู่ พบว่ามีบางเส้นที่เป็นของคนใกล้ชิดลุงพล ที่ติดตัวลุงพลขึ้นไปนั่นเอง ทั้งนี้ฝ่ายสืบสวนพบพิรุธของลุงพลตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่การที่อ้างว่ารู้การหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่น เพราะป้าแตนโทรบอก แต่เมื่อตรวจสอบพบว่าโทรศัพท์ของลุงพลถูกนำไปขายก่อนหน้านี้แล้ว ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ว่าป้าแตนจะโทรบอก และเมื่อสอบถามอีกครั้งก็อ้างว่าจำไม่ได้ จึงเป็นข้อสงสัยที่ทำให้เจ้าหน้าที่จับตามอง จนมีหลักฐานชัดเจนออกหมายจับมาดำเนินคดี ในส่วนของความผิดของลุงพลนั้นมีด้วยกันสองข้อหาคือ หนึ่ง ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งตรงกับมาตรา สองเก้าหนึ่ง ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาท สอง พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร ซึ่งตรงกับมาตรา สามหนึ่งเจ็ด ผู้ใดพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแล ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สาม ปี ถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ หกพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท โดยหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้คือ หลักฐานบริเวณจุดพบศพ ได้แก่กางเกง รองเท้า เส้นขนสามเส้น ที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ สามสิบหก เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด และผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพล คดีฆ่าอำพรางศพน้องชมพู่ จัดอยู่ในคดีอาญาแผ่นดิน ซึ่งยอมความไม่ได้ โดยมีลุงพลและป้าแตนเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมโดยเริ่มจากผู้เสียหาย คือนายอนามัยและนางสาวิตรีวงศ์ศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของพนักงานสอบสวน โดยทางครอบครัวของผู้เสียหายได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวน โดยมีการสอบสวน ปากคำ พยานบุคคล พยานเกี่ยวข้อง และการรวบรวมพยานหลักฐานเป็นพยานวัตถุจากสถานที่เกิดเหตุ จุดที่น้องชมพู่ถูกนำตัวไป ตลอดจนพยานวัตถุและหลักฐานอื่นๆ ขั้นตอนของพนักงานอัยการ โดยพนักงานอัยการจังหวัดรับสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัย สาม ปี ที่มีการกล่าวหานายชัยพลหรือพลวิภา จำเลยข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันสมควร และทอดทิ้งเด็กอายุยังไม่เกิน เก้า ปี เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย ขั้นตอนของศาล อัยการสั่งฟ้องต่อศาล โดยศาลประทับรับฟ้องไว้เป็นคดีหมายเลขดำ อ หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม ทับ สองห้าหกสี่ และสอบคำให้การจำเลยทั้งสอง จำเลยแถลงให้การปฏิเสธและต่อสู้คดี จากนั้นศาลนัดสืบพยานโจทก์และจำเลย ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยในคดีน้องชมพู่เดินทางมาที่ศาลจังหวัดเพื่อนัดสืบพยานวันสุดท้าย หลังสืบพยานมานานกว่าหนึ่งปี ศาลชั้นต้นพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองเก้าหนึ่ง และ สามหนึ่งเจ็ด วรรคแรก ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำคุก สิบ ปี ฐานพรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา ปราศจากเหตุอันสมควร จำคุก สิบ ปี และยกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่สองให้กับจำเลยที่หนึ่ง ชำระค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งให้แก่โจทก์ร่วมทั้งสอง และขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ โดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะควบคุมตัวลุงพลไปยังเรือนจำจังหวัดมุกดาหาร หลังศาลสั่งจำคุก ยี่สิบ ปี